มือเบสรูปหล่อ จากบุรีรัมย์ อาจารย์เบียร์ครับอาจารย์เบียร์ฮะ เอ้า นครพนมบ่ เออ นี่ครับอาจารย์เบียร์โอ้มาแล้วมาแล้วครับชื่อว่าล่าหลายมื้อหลายเว้น
มือเดียว
บ่เออ
มีแต่มาฟังเลย
นี่ผู้หนึงรูปหล่อ เห็นตั้งแต่ อยู่ปอใด
โอ้ยจะเป็นเด็กหน่อยบ่
เด็กน้อย จนได้มาเล่นเบสให้ พ่อได้ร้องได้รำใส่ จากนำเบิงพ่อตัวนี้ พ่อสินำเบิงลูกเบิงหลาน อันนี้บุญบั้งไฟไร้แฟนโน้ตสมุดจะเป็นแบบนี้บ่อาจารย์
ครับผมเป็นโน้ตพิมพ์
อ๋อเป็นโน้ตผ่านจออาศัยเน็ตบ่ครับนี่
บ่ครับ โหลดลงใน iPad ล่ะ
อ๋อ
ได้เลยบ่มีเน็ตก็ใช้ได้ ใช้เน็ตเฉพาะตอนโหลด
โอ้
ตอนที่เขาส่งไฟล์มาให้
ตอนนี้สิเป็นภาพ เป็นภาพอ๋อเป็นแผ่นโน้ต
โอเคครับ
สบายครับสบายเป็นแบบ
ได้เลย
โอ้ย ครับพี่น้องมาหาอาจารย์บาทครับ คือได้ข่าวได้ยินว่าข่าวดีไหม เอ๊ะหู
ข่าวดีข่าวไล่แล้ว
หูดีคือหูก็เป็นเรื่องเหลืองหูเป็นมีแห้งเป่าบ่สมมุติมีแห้งเป่าบ่
เป่าได้ครับ
แม่นว่าแม่นว่าลองอยากฟังอยู่อยากฟังเสียงเป็ดๆ ดังอยู่ดังอยู่แห้งยังยังอยู่แห้งยังยังอยู่ได้มาพ้อน้องฟ้าอีกครับน้องฟ้านี่เป็นบ่ธรรมดาครับ มื้อหน้าสิให้เพิ่นลำให้ฟังก็มื้อนี้สิมาถามว่าน้องฟ้านี่เป็นผู้ใด หน้าตาพี่น้องลึงๆบ่กับอดีต ราชาเพลงลูกทุ่งอีกคนหนึ่ง
มาแบบส้มๆ
บ่ส้มบ่ส้มสวยมากเลย เป็นผู้งามอีหลี อีหล่าเป็นลูกสาวของ ขออนุญาตเอ่ยชื่อลูกสาวของอาจารย์สมโภชดวงสมพงษ์ เจ้าของผลงานเพลง รอรักที่อู่รถ แล้วก็เต้ยอีแตนแล้วก็ นำเมียป๋าพอซ่าอู แล้วฟังทางนี้ผมมีเรื่องจะบอก อีหล่าอยู่ รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน วันนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องมาสู่ช่องโลกของเผิ่งวันนี้มามีโอกาส มาเฮ็ดงานทีมงานประถมอีก พาพี่น้องมาเบิ่งกัน sound engineer มา check sound check sound นักดนตรีกับเสื้อผ้าบ่ใส่หลายคู่หลายคน ครับ สวัสดีครับฮ้อนมีแต่พูนฮ้อน อุ้ย มือเบสรูปหล่อ จากบุรีรัมย์ อาจารย์เบียร์ครับอาจารย์เบียร์ฮะ เอ้า นครพนมบ่ เออ นี่ครับอาจารย์เบียร์จากนครพนม โยเฮ้ยเล่นเบสลายนครพนมนี่ ลองเล่นได้ลายฟังจากบาทเนี่ย โอ้มาแล้วมาแล้วครับชื่อว่าล่าหลายมือหลายเว้น
เดียว
บ่เออ
จะมาฟังเลย
นี่นักดนตรีเว้ากัน มันมิกซ์ เอาเบสหาสาย พาพี่น้องมาสัมผัสกับ อาจารย์นักดนตรี คำบอดวงปฐมนี่ผู้หนึ่งรูปหล่อ เห็นตั้งแต่ อยู่ปอใด
โอ้ยจะเป็นเด็กหน่อยบ่
เล็กน้อย จนได้มาเล่นเบสให้ พ่อได้ร้องได้รำใส่ จากนำเบิงพ่อตัวนี้ พ่อสินำเบิงลูกเบิงหลาน โอ้ เอฟเฟกต์ก็มีเลยครับเบสสมัย
บ่ครับเป็นจูเนอร์ครับ
จูเนอร์บ่โอ้จูเนอร์เสียงมันบ่
จูเนอร์ ไอ้ตั้งไซครับ
อ๋อ
บ่ได้ตั้ง
ว่ามันเอฟเฟกต์โอ้ตัวนี้จูเนอร์ตินี่
แม่นครับ
พี่น้องเป็นจูเนอร์จูเนอร์
บ่มีเอฟเฟกต์อิหยังหรอกครับ
ขออนุญาตครับพี่น้องมาเบิ่ง นักดนตรี แนวพญาเผิงมัก เอาเพลงใหม่บ่อาจารย์ อาจารย์เติงมือคีย์บอร์ด มือสองนะครับเนี่ย
กระเดื่องเลยครับ
กระเดื่องบ่ ตามเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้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 มือเบียดได้นี่ มือเบียดได้นี่มือเบียด
เสียบไป
อีทจานอีทครับเดี๋ยวแป๊บนึง สายบังแรกเลยสายสัญญาณเรา
อัน สัญญาณมานำนี่คือมันคนชุมแพบ่
จานอีทซีสแนลครับเดี๋ยวให้
เสียงสแน่ ตอนนี้มีกลอง
ให้เราบีบว่า
เดี๋ยวนี่เสียงให้เล่ากัน
เมืองอาจารย์เติงครับ
โอเคครับให้เลย โอเคครับทำเลย สองเลยครับ
มีกลองมีกลองครับพี่น้องมีกลอง มือเบียดมามีกลอง
สามเลยครับ
โอ้ตาเบิ่งโนดมือเบียด แสดงว่าชำนาญทางโน้นตาเบิ่งโนดมือกดคีย์ เมื่อนั้นคือว่าพี่สาวไหนก็มาเล่นให้
โอ
อ๋อ
โอเคครับ
ครับเบล
คาเบลมันแตกไหม
บ่เหลือ
สอนครับคาเบลมันแตกไหมอาจารย์นี้
แตก บ่รู้ครับ แตกแตก
แตกใช่ไหมครับ
แตก
โอเค
อันนี้บุญบั้งไฟไร้แฟนโน้ตสมุดจะเป็นแบบนี้ป่ะอาจารย์
ครับผมเป็นโน้ตพิมพ์
อ๋อเป็นโน้ตผ่านจออาศัยเน็ตบ่ครับ
บ่ครับโหลดลงใน iPad ล่ะ ได้เลยบ่มีเน็ตก็ใช้ได้
อ๋อ โอ้
ใช้เน็ตเฉพาะตอนโหลด
โอ้
ตอนที่เขาส่งไฟล์มาให้
โอ้ตอนนี้สิเป็นภาพ
ครับ
เป็นภาพอ๋อเป็นแฟ้มโน้ต
โอเคครับ
สบายครับสมัยเป็นแบบ
ได้เลย
โบ
ขอตัวเดียวนะครับ
ย ตีกลองก็เป็น บ่เป็นอย่างเดียวพอนี่บ่เป็นแต่ตีเมีย
แต่เมียตี
<laughs> มีแต่เมียตี <laughs> ทั้งเครื่องเป่าแล้วไปทั้งเครื่องเป่า
โอเค
ครับ เป็นรายการมีกลอง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
เชิญเลยครับ เอาบ่
บ่ บ่ บ่
ให้เอา
บ่ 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 เบิ่งไรโดเลโดเลโดเล
ยายอยู่
สิให้หลานสาวเรียน
พ่อดิดประกาศเคลียร์คนให้พี่เขาหน่อยครับ
เคลียร์คน พี่น้องมาเบิ่งหลายๆ หม่องหลายๆ
โอเคครับ
ครับพี่น้องมาหาอาจารย์บาทครับ คือได้ข่าว ได้ยินว่าข่าวดีไหม เอ๊ะ หู
ข่าวดีข่าวร้ายล่ะ
หูดีคือ หูก็เป็นเหลืองๆ หูเป็น มีแฮงเป่าบ่ สมมุติมีแฮงเป่าบ่
เป่าได้ครับ
แม่นบ่ แม่นบ่ ลอง อยากฟังอยู่ อยากฟังเสียงเป็ดๆ ดังอยู่ ดังอยู่ แฮงยังยังอยู่ แฮงยังยังอยู่
เราก็ทำการให้ผ่านประตู
บันเทิงศิลป์ กับบันเทิงศิลป์ วันนี้อยู่อำเภอศรีบุญเรือง
รถลำโพงฝั่งของเมืองมีสายมือของเราเดินทางมาครับอยู่ลำปาง ขอบคุณหน้าครับ ก็คือไกลนิดนึง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
ขึ้นไปเล่นอยู่รัตนบุรี
เขาอยากจะฝากพระคุณที่ 4 45
บรรยากาศหน้าเวที
ตอนนี้ทางทีมงานเจ้าที่เข้ามา
บนเวทีประมาณนี้ อัน เอ้า มาพ้อพอดีอ่ะ พ่ออัน <laughs> ว่าได้เคียว
อ๋อ ได้คิว
เอ้า อีหล่า น้องฟ้า
จ้าพ่อ
พี่น้องครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้อน้องฟ้าอีกครับ น้องฟ้านี่เป็นบ่ธรรมดาครับ มื้อหน้าสิให้เพิ่นลำให้ฟัง <laughs> ก็มื้อนี้สิมาถามว่าน้องฟ้านี่เป็นผู้ใด หน้าตาพี่น้องลึงๆ บ่กับอดีตราชาเพลงลูกทุ่งอีกคนหนึ่ง
มาแบบส้มๆ เลย
บ่ส้ม บ่ส้ม สวยมากเลย เป็นผู้งามอีหลี อีหล่าเป็นลูกสาวของ ขออนุญาตเอ่ยชื่อลูกสาวของอาจารย์สมโภช ดวงสมพงษ์ เจ้าของผลงานเพลง รอรักที่อู่รถ แล้วก็เต้ยอีแตน แล้วก็นำเมียป๋าพ่อซ่าอู ฟังทางนี้ผมมีเรื่องจะบอก อีหล่าอยู่บ้านหัวนาเนาะ
บ้านหัวนาจ้ะ
บ้านหัวนา ตำบลจระเข้บ่
บ้านหัวนา อ๋อ บ่แม่น อันนี้มันเป็นบ้านย่าจ้ะ อ๋อ บ้านหัวนา บ้านพ่อ นี่คือเป็นบ้านของย่า
บ้านหัวนาเป็นบ้านย่า
แม่นจ้ะ แต่ว่าบ้านฟ้ากับบ้านแม่นี่อยู่ขอนแก่น
บ้านของอาจารย์สมโภช
แม่นค่ะ
โอ้ อยู่ขอนแก่น อยู่บ้านขาม
อยู่บ้านหนองขาม
บ้านหนองขาม
อยู่ขอนแก่น
เดี๋ยวมื้อหน้าอีพ่อสิอีหล่าลำให้ฟัง
จ้ะ
เออ ขอบคุณหลายๆ อุ้ย จ้ะ ดีใจ ดีใจมาพ้อ ขอบคุณพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ถ้าฟังนางเอกลูกสาว นักร้องลูกทุ่ง ดังที่สุดในช่วงนั้นเป็นพระเอกพร้อมครับ อาจารย์สมโภช ดวงสมพงษ์ พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ